สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนนะฮะกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องดาเบเกลลิงกับผมคุณอานนท์กับช่วง Time Review รีวิวรีวิวบอกเลยนะฮะว่า Time Review คลิปนี้นะผมจะเอากันพลามาเปิดกล่องกันเว้ยคุณผู้ชม ซึ่งกันพลาในรอบนี้นะฮะจะเป็นกันพลาที่ระดับความยากในการหาเนี่ยถือว่ายากแล้วกันนะฮะแต่ว่าไม่ได้ถึงกับหาไม่ได้เลยนะครับกับ HG นะ High Grade GN 004 Gundam Nadleeh เอาละฮะสำหรับเจ้ากันดั้มนาเดเลนะฮะตัวกล่องเนี่ยมันจะเป็น high grade Double O นะฮะตัวกล่องค่อนข้างสวยนะครับแต่ว่าตัวกล่องเนี่ยดูก็รู้แล้วล่ะว่ามีอะไรมาให้น้อยแผงจะต้องน้อยแน่ๆเพราะว่ากล่องก็แบนมากๆนะครับไม่ได้มีอะไรมากเลยกล่องแบนมากๆตัวหุ่นเนี่ยดูจากภายนอกเนี่ย artwork มันเนี่ยก็รู้แล้วล่ะว่าไม่น่าจะมีอะไรให้เรานะฮะคงจะมีแค่แบบปืนไรเฟิลดาบเลเซอร์แล้วก็โล่นะครับแต่ว่าจะมีในส่วนของการโชว์ว่าหุ่นตัวนี้สามารถถืออาวุธที่เป็นอาวุธของเวอร์ชิลได้นะฮะ แต่ผมรู้สึกว่าในกล่องเนี่ยถ้ามันแบนแบบเนี้ย มันไม่น่าจะมีให้หรอกเรามาเปิดกล่องกัน โอ้โห คุณผู้ชมฮะอยากบอกว่าหุ่นตัวนี้นะฮะ เป็นกันพลาที่มีชุดยางนะฮะเป็นแบบเหมือนเป็นชุดยางซิลิโคนสีแดงนะสำหรับการใส่ ตัวเส้นผมของเขานะฮะซึ่งเป็นจุดเด่นจุดเดียวของกันดั้มนาเดเลเลยก็ว่าได้นะครับนอกเหนือจากนั้นแล้ว มันไม่มีอะไรเลยให้ผมรีวิวนะครับเพราะว่าหุ่นตัวนี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นหุ่นรูปแบบมนุษย์ธรรมดานะครับไม่มีอะไรเลยนะฮะใช้อาวุธ normal ดาบโล่ปืนธรรมดานะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของหุ่นซีรีส์ Double O เนี่ยเราก็รู้กันอยู่นะฮะสำหรับคนที่เคยดูซีรีส์มานะฮะว่าหุ่นภาคนี้เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีแบบไหน แน่นอนครับกันดั้มเนี่ย มันไม่มีสิ่งที่เรียกว่า backpack แน่ๆนะฮะแน่นอนครับนาดาเลก็เหมือนกันนะฮะเนื่องจากว่ามันเป็นนาดาเลมันไม่ใช่เวอร์ชิลที่มีอาวุธที่ด้านหลังมันจะไม่มี backpack นะครับมันก็เป็น GN Drive ติดโง่ๆเป็นกลวยขึ้นมาจากหลังนะฮะคือแบบแทบจะไม่มีอะไรให้ต่อเลยจะมีในส่วนของหัวตัวสะโพกขาแขนแค่นั้นนะครับและก็ส่วนอาวุธนะฮะก็จะมีให้เราประมาณนี้นะครับโล่สวยดีนะฮะแต่รู้สึกว่าต้องติดสติกเกอร์นะฮะ แล้วก็อาวุธของนาดาเลนะครับที่เราเห็นหน้ากล่องเมื่อกี้จะเป็นในส่วนของอาวุธของเวอร์ชิลนะครับในนาดาเลเขาไม่ได้มีมาให้ฉะนั้นถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมนะที่อยากจะ ที่ได้นาดาเลมานะแต่อยากจะได้โพสท่าแบบถืออาวุธของเวอร์ชิลเนี่ยแน่นอนฮะว่าท่านผู้ชมต้องไปซื้อกันดั้มเวอร์ชิลที่เป็น high grade มาอย่างแน่นอน 100% นะเพราะว่านาดาเลเนี่ยเขาไม่ได้มีมาให้ต่อ สิ่งที่น่าสนใจนะฮะนอกจากผมของนาดาเลแล้วเนี่ยจากที่ผมพยายามที่จะค้นหามาแล้วนะฮะก็คงจะเป็นส่วนของอาวุธที่เป็นไรเฟิลของนาดาเลนะครับ ไรเฟิลของนาดาเลเนี่ยจากข้างกล่องเมื่อกี้เราจะเห็นว่าเป็นดาบยื่นออกมานะซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมมองแวบแรกผมนึกว่าน่าจะใช้ชิ้นของเซเบอร์นะฮะมาติดแต่จริงไม่ใช่นะครับเขามีในส่วนของดาบที่สำหรับดาบติดปลายปืนมาให้ด้วยนะครับ แค่นั้นแหละนะฮะท่านผู้ชมฮะสำหรับกันดั้มนาดาเลตัวนี้เนี่ยผมก็มารีวิวสั้นๆเพราะว่าคิดไว้แล้วล่ะว่ามันจะต้องไม่มีอะไรนะฮะผมก็เลยดองไว้ก่อนนอกจากทรงผมที่สวยเหมือนกับเทพเจ้าสายฟ้าแล้วเนี่ยกันพลาตัวนี้ก็ถือว่าเป็นกันพลาที่น่าสะสมตัวหนึ่งเพราะมันหายากแล้วสำหรับคนที่อยากจะเก็บซีรีส์ Double O เนี่ยก็น่าจะหามากันนะครับแต่ว่าในส่วนของรายละเอียดต่างๆเนี่ยถือว่าธรรมดามากๆนะครับสำหรับกันพลาก็บอกได้เลยว่ามันทั่วไปจริงๆสำหรับวันนี้นะครับช่อง Time Gatling กับช่วง Time Review กับ GN 004 Gundam Nadleeh High Grade 1:144 ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ